นี่ ตำนานแห่งเวหา Lockheed Martin F-16A/B/C บทนำ F-16 Fighting Falcon ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ในโลกการออกแบบที่ทรงพลังคล่องตัวและสามารถปรับใช้ได้หลากหลายภารกิจทำให้เครื่องบินรบตระกูลนี้ถูกนำเข้าประจำการในหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ด้วยรุ่นที่ประเทศไทยใช้งานคือ F-16A/B และ F-16C ซึ่งมีทั้งรุ่นเก่า และรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ อย่างไรก็ตามรุ่นเก่าอย่าง A B เริ่มมีอายุการใช้งานมากขึ้นทำให้ถูกพิจารณาว่าควรหาทางเลือกใหม่ในการทดแทน การพัฒนาและที่มา F-16 ถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ในช่วงปี 1970 ต่อมาสิทธิ์ในการผลิตและปรับปรุงได้ตกเป็นของ Lockheed Martin จุดประสงค์หลักในการสร้าง F-16 คือเพื่อเป็นเครื่องบินรบขับไล่เบาราคาประหยัดแต่มีขีดความสามารถสูงสามารถเข้าร่วมรบทั้งระยะประชิดและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ การออกแบบตัวเครื่องมีลักษณะพิเศษ เช่นการใช้ canopy แบบ bubble ที่เปิดมุมมองรอบทิศทางให้กับนักบินระบบ FLY by WIRE ที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำ และโครงสร้างที่ออกแบบให้รองรับแรง G ได้สูง จึงทำให้ F-16 กลายเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวมากที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์การบิน F-16A/B รุ่นบุกเบิก รุ่น F-16A คือรุ่นที่นั่งเดี่ยวส่วน F-16B คือรุ่น 2 ที่นั่ง ซึ่งใช้สำหรับฝึกและภารกิจพิเศษจุดเด่นคือความคล่องตัวและการออกแบบที่ประหยัดค่าใช้จ่ายแต่เมื่อเทียบกับมาตรฐานสมัยใหม่รุ่น A B มีข้อจำกัดในด้านเรดาร์ระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์การบินทำให้ประเทศผู้ใช้งานต้องปรับปรุง หรือพิจารณาการปลดประจำการ F-16C ความทันสมัยที่เหนือกว่า รุ่น F-16C ได้รับการอัปเกรดในหลายด้านเช่นเรดาร์ and APG 68 ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าระบบอาวุธที่สามารถรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ M120 น้ำรอม และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน ที่มีความแม่นยำสูง รวมถึงระบบรบกวนสัญญาณและอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่า F-16C ยังมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ General Electric F110 หรือ Pratt Whitney F100 ที่ให้แรงขับมากขึ้นทำให้สามารถบรรทุกอาวุธได้หนักกว่า และทำภารกิจได้หลากหลายขึ้น ความสำคัญในกองทัพอากาศไทย ประเทศไทยนำ F-16 เข้าประจำการครั้งแรกในปี 1980 โดยได้รับ F-16A/B รุ่นแรก ๆ และต่อมาได้รับ F-16C/D ที่มีความทันสมัยมากขึ้น F-16 กลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยมาหลายทศวรรษใช้สำหรับการป้องกันน่านฟ้าการสกัดกั้น และภารกิจโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน อย่างไรก็ตาม F-16A/B ที่อยู่ในประจำการบางส่วน ได้ใช้งานมานานกว่า 30 ปีและเริ่มมีสัญญาณของความล้าสมัยทำให้เกิดการพิจารณาโครงการปรับปรุง หรือแม้กระทั่งการมองหาเครื่องบินรบใหม่เพื่อแทนที่ การปรับปรุงและการยืดอายุการใช้งาน หลายประเทศรวมถึงไทยได้เลือกทำการปรับปรุง F-16AB ให้กลายเป็นมาตรฐานที่สูงขึ้น เช่นการติดตั้งเรดาร์ DCA รุ่นใหม่ระบบเชื่อมโยงข้อมูลและอาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุด เพื่อให้ยังคงทันสมัย และสามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ ได้แม้ว่าอากาศยานเหล่านี้ จะมีอายุการใช้งานมาก แต่ด้วยการอัปเกรดก็ยังคงใช้งานได้อีกหลายปี ความท้าทายและอนาคต คำถามที่สำคัญคือประเทศที่ยังใช้ F-16AB จะปรับตัวอย่างไรต่อไปเครื่องบินเหล่านี้ถึงแม้จะเคยเป็นหัวใจสำคัญแต่ในยุคที่มีเครื่องบินล่องหนและเทคโนโลยี